สวัสดีค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาเปิด ปะเปิดดอกนะคะ ก้อนเชื้อเห็ดนางฟ้าอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่ ปลายช้อนจ้า ช้อนนะนี่ หางช้อนแล้วก็แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์เด้อเอาไว้ฆ่าเชื้อก่อนที่เราจะทำการเปิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ฆ่าเชื้อก้อนเชื้อของเราก็จะติดเชื้อได้นะคะเพื่อนๆเกิดเชื้อราอะไรได้ง่าย ฉะนั้นเราต้องทำการฆ่าเชื้อตั้งแต่มือแล้วนี่ค่ะ มือนะคะ มือก็ ฉีดแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือ เสร็จแล้วก็ทำความสะอาดช้อนที่เรา จะทำการแคะ หน้าก้อนออกนะคะ นี่จะเป็นวิธีการเปิดดอกนะ แล้วก็ทำการเปิดออก อันเนี้ยก้อนเขาจะเชื้อเดินเต็มถึงก้นถุงแล้วนะเนี่ย พร้อมเปิดแล้วก็พร้อมที่จะ รดน้ำให้เขาออกดอกได้ อันนี้เราก็จะ เห็นว่าก้อนเชื้อเนี่ยเขาก็จะมีกระดาษใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีใย เหมือนใยนุ่นอะไรเนี่ยแหละค่ะเนี่ยแล้วก็จะมีข้าวฟ่าง อันนี้เม็ดข้าวฟ่าง นี่นะเม็ดข้าวฟ่างนะ เราจะแคะตรงนี้ออกนะคะ แค่นิดเดียวนะคะเพื่อนๆ ส่วนอันเนี้ยเราก็ทิ้งให้ไกลๆนะเนี่ยเราจะมาแคะนะคะ เราจะแคะแค่ แค่ผิวๆนะ เอาแค่เม็ดข้าวฟ่างออกนะ เนี่ยแคะแบบเนี้ย เนี่ยอย่าแคะลึกนะ เพราะถ้าแคะลึกปุ๊บเหมือนกับว่าเขาเป็นแผลเยอะ เขาก็จะทำเขาก็จะกว่าจะเดินเชื้อสมานตรงปากแผลนี้ก็ทำให้เขาช้านะคะ กว่าจะออกดอกได้นะ เนี่ยแคะแบบนี้นะคะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ยแล้วก็เอาไปเททิ้งนะ เอาไปไกลๆเลยนะ
ในแง่ดีของกำนันนก แต่ว่าอีกส่วนใหญ่ที่ไม่ให้ข้อมูลอะไรเลยกับทีมข่าวนี่ก็คือเหมือนก็ได้รับเงินมาเหมือนกันก็มีมีแบ่ง
อืม เรียบร้อยเนี่ยแคะแล้วแบบนี้ประมาณนี้แล้วเราก็เอาไปวางบนชั้น แล้วก็ สามารถรดน้ำได้เลยนะคะเพื่อนๆรดน้ำประมาณ สามถึงสี่ วันเขาก็จะออกดอกแล้ว เพราะว่าเชื้อเขาเดินเต็มก้อนแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย พอจะแคะก้อนต่อไปเราก็เช็ดทำความสะอาด ปลายช้อนให้สะอาดนะคะ หางช้อนแล้วก็เช็ดแอลกอฮอล์เหมือนกันนะคะ เนี่ยฉีดแอลกอฮอล์แบบเนี้ยแล้วก็ไปแคะอีกนะคะ แคะไปจนครบนะคะ แล้วก็ไปวางเรียงกันให้ บนชั้นแล้วก็ รดน้ำ เขาจะออกประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันอะถ้าเก็บไปแล้วครั้งแรกเขาจะออกอีก เจ็ดถึงสิบสี่ วันนับไป เขาก็จะออกแล้วแต่สภาพอากาศด้วยนะ ถ้าฝนตกๆอากาศชื้นๆเนี่ยเขาจะออกดีมากนะคะ เพื่อนลองไปหามาปลูกกันนะ อันนี้เป็นวิธีเปิดหน้าก้อนของเห็ดนางฟ้าภูฐานนะคะ ง่ายๆมากค่ะ ลองทำกันดูนะ